กรมอนามัยเปิดสายด่วน ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จำนวน สิบ คู่สาย หวังแบ่งเบาภาระสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ที่มีผู้โทรเข้าไปเป็นจำนวนมาก โดยจะมีการให้คำปรึกษา แนะนำ ประสานงานเกี่ยวกับอาหาร ยา เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ สำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด แล้วต้องการรักษาตัวที่บ้าน รวมถึงช่วยคัดกรอง และแยกผู้ป่วยให้เข้ารับการรักษาตามกลุ่มอาการ ที่ประชุมร่วมรัฐสภา มีมติรับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สาม ร่าง จากที่มีการเสนอเข้าสู่ระเบียบวาระทั้งสิ้น หก ร่าง โดยร่างที่ได้รับความเห็นชอบ ได้แก่ร่างของคณะรัฐมนตรี ร่างของนายวิเชียรชวลิต สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐกับคณะ และร่างของนายอนันต์ผลอำนวย สสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐกับคณะ ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุมเห็นชอบให้ใช้ฉบับของนายวิเชียร ซึ่งเป็นร่างจากพรรคร่วมรัฐบาล เป็นหลักในการพิจารณาในชั้นแปรยติ ตำรวจเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยกับสถานทูตรัสเซีย และสถานทูตยูเครนในประเทศไทย โดยมีการตรวจสอบคัดกรองบุคคล และวัตถุต้องสงสัย ตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้สามารถใช้การได้ และให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ตรวจคัดกรองบุคคลที่อาจเป็นภัยคุกคามต่อสถานทูต ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนี้ครัวเรือนไทยจะยังคงเติบโตต่อเนื่อง ในระดับที่ใกล้เคียงและสอดคล้องกับทิศทางเศรษฐกิจ โดยจะทรงตัวอยู่ในระดับสูง และมีโอกาสสูงกว่า สิบห้า ล้านล้านบาท สถานการณ์ที่กำลังตึงเครียดอย่างหนัก ระหว่างรัสเซียกับยูเครน หลังจากประธานาธิบดีรัสเซียใช้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครน ส่งผลให้ประชาชนชาวยูเครนจำนวนมาก ต้องอพยพออกจากพื้นที่ และเดินทางไปยังสถานที่ปลอดภัย โดยหนึ่งในนั้นมีคุณพ่อชาวยูเครนท่านหนึ่ง ก่อนลาภรรยาและลูกสาวด้วยความเศร้า ก่อนจะส่งขึ้นรถบัสที่สันนิษฐานว่าจะมุ่งหน้าออกจากเมืองไปยังพื้นที่ปลอดภัยซึ่งแม้ว่าไม่มีข้อมูลปรากฏแน่ชัดว่าภาพดังกล่าวถูกถ่ายขึ้นที่ใด แต่ก็เป็นภาพที่บีบหัวใจคนทั่วโลก